เดี๋ยววันเนี้ยเห็นไอ้นิวเยียหน้าหนา <laughs> ตบอยู่ได้อะ cushion
เออ
แต่งหน้า
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
WeHype ค่ะ
เอาวันนี้เรามาทำอะไรกันคะสาวๆค่ะ
วัน
ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
ไม่ค่ะ
เมย์ค่ะ
นิวเยียร์ค่ะ
โอมค่ะ
ออมค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะสาวๆค่ะ
วันนี้เรามาแต่งหน้ากันในลุคที่ว่าแต่งหน้าเรียนออนไลน์ยังไงให้ปัง
อ๋อมัดใจใครเพื่อนโอ้ยไปชมกันเลยค่ะ
อ่ะค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะเริ่มจากลงรองพื้นนะคะ
ลองพื้น
แต่ว่าเราจะใช้เป็น cushion ของร้านนี้
เหยียบให้หน่อยได้ปะมึงเขย่าอะไรจังอะ
เอามันต้องเขย่าก่อนใช้
พวกมึงมีผิวหน้าเป็นไงกันหรออย่างกูแบบ กูเป็นคนผิวมันแล้วก็เป็นผสมแบบธรรมดา
กูว่าผิวมันแบบมันมาก
กูเป็นคนผิวผสม
เออ กูก็ผสม
เออ กูก็ผสม
บางทีก็แห้งบางทีก็แบบมัน
ก็คอนซีลเลอร์ที่เมย์ใช้นะคะ จะเป็น Tarte นะคะทุกคน Shape Tape นะคะ ก็คือปกปิดดีมากตัวนี้ก็คือราคาประมาณ 1,500 บาท อ่ะแล้วนี่ยใช้คอนซีลเลอร์ไหมปกติ
ไม่
ทำไมอะ
ก็คือใช้แบบทีเดียวเนี่ย
กูเป็นคนที่เมื่อก่อนแต่งหน้าแบบเต็มมากใช้คอนซีลเลอร์ใช้รองพื้น แต่ว่าเดี๋ยวกูรู้สึกว่าถ้าใช้คอนซีลเลอร์ด้วยแล้วมันแบบมันเต็มไปอะหน้ามันจะหนา
อันนี้แต่งหน้าลุคอะไรกันครับผม
ลุค like love
พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง
แบบว่าแบบใสๆนะคะ เรียนออนไลน์อยู่บ้านแบบไปรับ Grab อะไรอย่างเงี้ย
จริงหรอไปรับ Grab มาทำไมอ่ะ
แบบสั่ง Grab ปุ๊บ
อ๋อโอเคเลย
ลงมาปุ๊บ
สะพรึงสะพรึงเข้าใจว่าสะพรึงไหม
งามเดี๋ยววันเนี้ยเห็นไอ้นิวเยียหน้าหนา <laughs> ตบอยู่ได้อะ cushion
เออ
งานกิบอะงานแบบเบาๆอะ
งานเงียบอ่ะ
ผู้คนแนะนำเลยว่าให้ใช้แบบฟองน้ำนะคะ แบบเป็นในการเกลี่ยรองพื้น เพราะว่าถ้าใช้ฟองน้ำก็คือมันจะแบบ คือมันกริบแล้วก็แบบว่าอยู่ทนอยู่นานอะไรเงี้ย
มันอยู่ที่แบบว่าเราแต่งในโอกาสอะไรบ้างนั่นแหละ
ใช่
ถ้าเป็นแปรงมันก็จะแบบว่าบางเบาหน่อย
ถ้าเกิดคนที่อยากได้แบบผิวหน้าแบบงานผิวใช่ป่ะ เวลาลงแป้งอ่ะ ก็ใช้แปรงปัดเอาไม่ใช้พับแบบพับแล้วก็ tap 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 ไม่เอาเพราะว่ามันจะหนา
อยู่แล้วนานทุกคนน่ะจะจบละใกล้ละ
ก็ลงแบบรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเริ่มแบบเติมสีไปที่หน้าค่ะทุกคนค่ะ ก็เริ่มจากอะไร คือเทคนิคไม่เหมือนกันอ่ะอมไอออมจะเริ่มจากอะไร
กูเริ่มจากเหล่าหน้าก่อน ต้องเป็นเราต้องปลอมตัวเป็นหมอเกาหลีก่อน
งานทุกคนเหล่าหน้าค่ะ
เหล่าหน้าก่อน
ไม่ต้องเสียตังค์ร้อยใหม่นะคะ
จะมีสองแบบนะคะ แบบฝุ่นกับแบบครีมนะคะ ของไมค์ก็จะใช้
เป็นแบบ stick นะคะ
ใช่ของไมค์ก็จะใช้ของ Fenty Beauty นะคะ
ว้าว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 
นะครับตอนนี้นะฮะเรามี Secret Box ของสมาชิก WeHype ทั้ง 5 คนครับเป็นความลับของสาวๆว่า
โอ้ my god
แต่ละคนเนี่ยมีความลับอะไรแต่เราจะให้พวกเขาทายกันเองว่าอันนี้เนี่ยเป็นความลับของใครเอ่ยมาเริ่มกันที่ความลับแรกกันเลย
ตื่นเต้นว่ะ
ตอนเด็กๆเขาว่าเคยไปเล่นน้ำทะเลแล้วเขาจมน้ำทะเล
ไอ้ไม้
กูเดาว่าของโอม
กูว่าไม้
อ่ะ
กูเราว่า
ยังไง
กูว่า
กูว่าอี
อีเม
กูว่าอีเม
ว่าโอเมเหมือนกัน
มึงพี่น้องกันค่ะ
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เคยรู้
ไอเมย์ก็ได้อะ
เออ
อ่ะ
กูเดาเป็นนิวเยีย
เมย์เยอะสุดนะ
อ่ะเฉลย
เฉลยคือ เจ้าตัวเฉลยนะคะ
ตัวนั้นอะกูคือกูมีญาติอยู่พัทยาใช่ป่ะแล้วกูก็เหมือนว่าไปบ้านญาติอะไรเงี้ย
เออ
แล้ววันนั้นอะกูก็นั่นแหละจมแต่ว่าไม่ตายนะมึงแต่ว่าไม่ตายนะมึงเพราะว่าพ่อมาช่วยไว้ทันมึงกูคิดว่ากูตายแน่วันนั้นกูต้องตายอะทุกคนนึกออกปะที่แบบมันเหมือนทรายมันดูดเราลงไปอะแล้วกูก็ตะโกนว่าช่วยด้วย คือเรามาระวังไปไม่ได้ก็คือแบบใส่ห่วงยางดีกว่าอย่ากากัน
ความลับต่อไปก็คือ เคยมีคุณครูที่โรงเรียนบอกว่าเลิกเรียนค่าแล้วไปหาผัวรวยดีกว่าเนาะยังไงดี
ไม่กูว่าอีออมไป
โอม
ไอโอ
กูว่าโอม
อ่ะ
ว่าไอโอม
เออไอสองคนเนี้ยสักคนอะ
กูให้ออก
ไม่อะกลัวออม
กูว่าโอม กูเอง ไม่ใช่เว้ยมันเป็นแบบวิชาแบบวิชาสองภาษาวันนั้นอะเช็คชื่อแล้วก็แบบพอถึงเลขชื่อเลขที่เราใช่ปะเขาก็เรียกอภิญญาแล้วแบบมาค่ะก็ปกติใช่ปะแล้วเขาก็พูดว่าอย่างเธอเนี่ยจริงๆแล้วเลิกเรียนแล้วก็ไปหาผัวรวยก็ได้นะไม่ต้องเรียนหรอกกูแบบเอ้ากูทำอะไรผิดวะ
ข้าจะคติหรือเปล่า
เออ
ก็ไม่แน่หรอกตอนนั้นสวยด้วยไงทุกคน
โอเค
มาข้ามต่อเลยค่ะ
บราบรา
คุณเมย์ช่วยจับหน่อยฮะตอนเด็กๆเคยเอากระสุนของเล่นเนี่ยยัดเข้าไปในจมูกของตัวเอง
ไอ้ดิเมย์
ไอ้ดิ
เดี๋ยวมึงตอบกู3 ข้อละ
อะไรที่มันอุบาทอุบาททุเรศอะไม่จำเป็นต้องเป็นกูเข้าใจไหม
มันเป็นมึงค่ะ
ว่า
รีบพูดเลยว่ากูเองด้วยความที่แบบว่ามีของเล่นที่บ้านเยอะใช่ปะแล้วเหมือนแบบว่ากูก็ดูทีวีกับแม่แล้วก็หันไปเห็นกระสุนที่พื้นแล้วกูแบบกระสุนอะไรวะแล้วนี่กูก็หยิบของเล่นแล้วเนี่ยด้วยความที่เลงกูมันก็แบบเหมือนไม่รู้จะทำอะไรอ่ะกูก็เลยแบบยัดนู่นยัดนี่เล่นใช่ปะแล้วก็ไปยัดจมูกเล่นเว้ย ทีนี้มันแล้วกูก็จะไปอาบน้ำแล้วกูก็เอาจะเอาออกแล้วมันเอาไม่ออกพยายามแบบหาอะไรมางัดงัดก็ไม่ออกแล้วกูก็เลยแบบอยู่อย่างนั้นทั้งวันอ่ะแบบว่าเวลาพ่อเดินผ่านกูก็ อะไรเงี้ยเวลาแม่ย่าเดินผ่าน
กะ
เพราะเขาจะชอบด่ากูเพราะว่ากูเล่นซนเว้ยแล้วสุดท้ายพ่อเห็นก็เลยพาไปโรงพยาบาลไปนอนเลยแล้วก็คีบออก
แอดมิดเลย
สำหรับความลับข้อต่อไปฮะเลิกกินนมผงอ่ะที่ชงใส่ขวดเนี่ยได้ ตอนป .4 ทีเนี้ยจุดพีคก็คือ เคยเอาขวดที่ชงนมเนี่ยวางไว้บนหัวเตียง แล้วจู่ๆเนี่ยตื่นมาสักพักก็กินนมต่อแต่รู้สึกว่ามันแปลกๆเนี่ยพอหันไปดูเฮ้ยมีแมลงสาบอยู่ในขวดนม
อีเม
เยี่ยว
มึงเม
ว่าเม
มึงอะเลิกนมขวดตอนป .4
มึงมันหายแล้วมันรู้ละมึงรู้ได้ไง
มึงเคยพูดว่ามึงอะเลิกนมขวดตอนป .4 โป๊ะ
อ่า
ไม่แต่ขอพูดก่อนแมลงสาบแบบมันอยู่คือกลัวการจะกินเว้ยแต่คือกูรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะคือมึงเข้าใจเขาว่ากูเป็นคนแบบมีเซนส์ป่ะแต่คือกูไม่ได้กินแล้วแบบแมงสาบอยู่ในปากกูนะแต่คือแบบ แปลกๆว่ะแล้วกูก็เขย่าอย่างเงี้ยดูไอ้เหี้ยแมงสาบอยู่ในขวดนมแต่ความพีคคือเลิกนมขวดตอนป
ไม่ไหวหรอกนะ
.4 นะคะเห็นไหมล่ะย่าคือพูดแล้วอ่ะเหมือนอกหักบอกว่าต้องเลิกนะลูกต้องเลิกแล้วเราป .4 เราอายเพื่อนป .4 เขาโดดเชือกกันแล้วกูนั่งดูดนมเงี้ย
ตอนเด็กๆเคยไม่ใส่เกงในไปโรงเรียน
อีกแล้ว
กูว่าไอ้ไม้แบบ
กูว่าโอม
เด๋อๆอย่างเงี้ยไอ้ไม้
ไม่
ว่าโอม
กูไอ้ไม้มันไม่เด๋อขนาดนั้นเว้ย
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
คือ อีเนี้ยถ้ามันอยู่กับกูมันไม่ลืมหรอกกูจะลืม
คนที่เป็นเจ้าของความลับนี้ ขอให้ชู มือขึ้นมา
เอาไม่ชัวร์
ไม่ใช่กู เอาไง
แหม
ทำไม
ตอนนั้นอนุบาลใช่ปะยางกางเกงในกูมันเสื่อม แล้วมันมึงเข้าใจยางเสื่อมปะแล้วมันก็แล้วมันไม่เกาะเอวกูแล้วอ่ะพอเอาขึ้นมาไม่เกาะเอวกูแล้วกูเลยตัดสินใจแบบว่าเฮ้ยไม่ใส่ละ ก็เลยใส่กระเป๋าเลย
ถอดตอนนี้เมย์ปัดขนคิ้วนะคะใช้ของแบบ Maybelline นะคะก็สีน้ำตาลนะคะทุกคนจะได้มีความแบบเป็นธรรมชาตินะคะ
ปกติแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาแต่งหน้ากันคนละประมาณกี่นาทีครับ
ถ้าเป็นเรียนที่มอจะใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็น everyday look ไปเที่ยวก็ประมาณชั่วโมงนึง
ความลับข้อต่อไปนะครับ ตอนป .5 เนี่ยมีคนคุยอยู่ สักพักเขาก็หายไปเลย ทีนี้เพื่อนก็เลยโกรธแทนก็เลยไปถามเพื่อนเขาอีกทีให้ว่าทำไมถึงเลิกคุยกันทีนี้เพื่อนเขาบอกกลับมาว่าหน้าตาไม่ดีก็เลยเลิกคุยไป
ตอนม .5
ป .5
ป .5
คุยกับผู้ชายตั้งแต่ป.5 เลยนะเราอ่ะ
คุยกับ ใครวะเป็นไอเนี่ยเป็นวันทองวิ่งงอป่าคือใครนะ
เฮ้ย
นี่ไง
เออว่ามึง
อยู่ตรงนี้
กูก็ว่าอีเม
สำหรับคนที่เป็นเจ้าของความลับนี้
กูเอง
ขอให้
มือคือเข้าใจป่ะว่ากูอ่ะก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะเจอกูตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าไปเจอคนอื่นแล้วคิดว่าเป็นกูเก็ตป่ะมาโรงเรียนอ่ะพ่อกับแม่กูก็มาส่งเว้ยแล้วก็ตอนกลับอ่ะกูก็นั่งรถตู้โรงเรียนกลับซึ่งแบบกูไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปไหนเลยแล้วเขาอยู่คนละโรงเรียนกับกู
อืม อืม นะ
แม่
ป.5
ตั้งแต่ป.5 นะแม่
ความลับข้อสุดท้ายก็คือ เคยไปแอบร้องไห้ในร้านอาหารเพราะว่ากลัวจิ้งจก
อีนี่เลย
ยอม
เออ
มึงนิวเยียก็กลัวไอ้นิว
น่าจะอีนี่อ่ะ
หมดแล้วคำถามกูหมดแล้ว
เยียหมดแล้วหมดแล้ว
คำถาม หมดแล้ว
แล้วอ้อหมอความโป๊ะเป็นสูตรป้าอยากกินอาหารป่าข้างๆมันก็จะมีป่าใช่ป่ะจิ้งจกเยอะมากบนคานไม้จิ้งจกเยอะมากทุกคนสรุปคือกูอะนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบร้องไห้อะ
ความตลกคือบ้านกูก็รู้ว่ากูกลัวจิ้งจกแต่ก็เลี้ยงไว้งงไหม
เอ้ย
โอ้ย
ในโต๊ะอาหารนะมึงแบบมันจะชอบขึ้นมาอย่างเงี้ยพ่อกูเอาข้าวไปวางเม็ดหนึ่งให้มันกิน
จิตใจดีเนาะ
เก่ง
อ่ะค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับความลับถึงไหนกันแล้วคะ
ยังค่ะ ตอนนี้คือยังออกงานไม่ได้ตอนนี้ทาตาอยู่
เออตายตายตาย
หนูเพิ่งเขียนคิ้วเสร็จไปนะคะใช้ของอนาตาเซียเบอร์4ค่ะ
เออมองล่างแล้วก็บีบไปประมาณ10ที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอ้ยแต่มันเหมือนกลิ่นขนตาเลยนะ
เหมือนปะ
เออ ว้าว
เพื่อนกูบอกว่าอะไรรู้ปะอีเมย์แต่งหน้าเต็มทุกวันเลยอะปากนะคะทุกคนใช้เทคนิค
ขนตา
เออคือ
นี้นะคะปัดขนตาเด้งนะคะ
เวลาฉีดสเปรย์เนี่ยมันจะลดความแป้งของผิวเราจะทำให้หน้าเราดูแบบธรรมชาติขึ้นไม่แป้ง
ใช่
ปกติเอาจริงๆทำผมไหนกันถ้าแบบออกไปเที่ยว เอาแบบว่าต้องทำอ่ะ
ส่วนมาก ลอนไฮไลท์มาก signature
ของกูชอบผมตรง
เออเป็น signature
เออส่วนใหญ่กูก็ตรงไม่ก็แบบหาหมวกหาแว่นมาทัด
ค่ะก็ตอนนี้กำลังปัดขนตาล่างนะคะเพื่อให้ดูแบบฝอฝอ
ก็คือว่าจะเป็นคนใช้สกินแคร์แค่เซตเดียวเท่านั้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นแต่ละตัวที่เข้ากับผิวหน้าเราคืออยากให้ทุกคนอะเลือกสกินแคร์ที่เข้ากับผิวหน้าตัวเองมากที่สุด
พวกสกินแคร์แนะนำมาว่าให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าถ้าใช้ตัวเดิมบางที
ใช่
ใช่ใช่
มันเหมือนมันหน้ามันจำแล้วอะว่าแบบเออมันเป็นแบบนี้
เออ
แล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นอ่ะ
มันจะอยู่อย่างนั้นใช่
ใช่แล้วมันก็จะไม่
รอใครเอ่ย
รีวิวอะละค่ะก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกับ everyday look นะคะในลุคแบบเรียนออนไลน์กรุบๆอยู่บ้าน
สำหรับแบบน้องปีหนึ่งที่เพิ่งจะเข้ามหาลัยแล้วก็เรียนออนไลน์เปิดมาปุ๊บอุ๊ยสวยจังเลยเพื่อนคนนี้
งั้นเดี๋ยวเราไปดู finish look กันเลยดีกว่าค่ะ
จบไปแล้วนะ ค่ะคลิปแต่งหน้าเรียนออนไลน์ของพวกเราทุกคนค่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันในใต้คลิปด้วยนะคะ พวกเราก็อ่านทุกคอมเมนต์เลย
ส่วนใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราทาง YouTube IG Facebook ด้วยนะคะ
Facebook Instagram อ่ะ
แล้วก็มี TikTok ด้วย
TikTok ก็มีค่ะ
แต่ดูดาวเต้น TikTok ก็สำหรับผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อของเราเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ก็ยังไงก็ติดต่อพวกเรามาได้เลยค่ะ
วันนี้ก็จบแล้วนะคะกับ EP 1 ของเรา เป็นคลิปแรกของช่องด้วยถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็
คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
ฝาก คอมเมนต์ด้วยนะคะ
กราบขอ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ